เอาละฮะจากเมื่อครั้งที่แล้วที่ผมได้ทำเกี่ยวกับจักรวาล Skibidi Toilet ที่เป็นการ์ตูนกระดาษ ก็เรียกได้ว่าปั่นแบบสุดๆไปเลยแหละครับ แล้วผมก็ดันไปเจอการ์ตูนกระดาษของ Forsaken ด้วยนะฮะ ซึ่งมันจะมีชื่อว่า Basic in Behavior Forsaken เอ ยู ครับ ซึ่งจะเป็นผลงานของคุณซินเทียสพีทถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง มีใครเป็นใครบ้าง แล้วมี original จาก Fundamental Paper Educaution มาด้วยไหม งั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังฮะคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้มี spoil มีเลือด มีความรุนแรง ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ ผมแนะนำให้เลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับ เปิดมาเราจะเห็นเป็น intro ครับพร้อมกับประตูห้องที่มีกระดาษแปะว่าห้องของสเปกเตอร์แถมข้างล่างก็มีเขียนเอาไว้ว่า อย่าเข้าห้องนี้พร้อมกับหน้ายิ้ม ใครเห็นก็คงสับสนฮะว่า ควรเข้าหรือไม่เข้าดี แต่บอกเอาไว้ก่อนเลยครับว่าห้องนี้นี่แหละมีประเด็น ในต้นฉบับ ห้องนี้จะเป็นห้องของอลิสนั่นเองครับ ในระหว่างนี้ก็จะมีชื่อเรื่อง ชื่อเจ้าของผลงานต้นฉบับ และคำเตือนฮะ ซึ่งมันก็จะตัดไปที่ห้องเรียน เราจะเห็นว่าด้านซ้าย มันจะเขียนว่าพวกเรารักโรงเรียน เวลาคือเงิน และ quack มันก็คือเสียงร้องของเป็ดนั่นเองฮะ ภาพจะตัดไปยังโต๊ะของใครสักคนหนึ่งที่ในหน้าสมุดถูกเปิดไว้อยู่ ในนั้นจะมีรูปโทโร่อิโนเอะที่ทำหน้าดูจะเคร่งขรึมมากๆ แถมยังมีเขียนว่า Sigma แอล แอล ด้วย ถัดมาก็จะเป็นรูปของตัว Roblox ที่เขียนว่าเกี่ยวกับเขารักคุณ ส่วนหน้าฝั่งขวา เราจะเห็นหน้าเหมือนเคี้ยวอะไรสักอย่างพร้อมกับคำว่า I feel so chilling ซึ่งก็เป็นศัพท์แสลงเน็ตที่ล้อมาจากคำว่า chilling นั่นแหละฮะ ตัวละครสวมหมวกจะพูดว่าขี้เกียจทำจังเลยเพื่อน แล้วก็เครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี และวาดรูปคล้ายๆตีศูนย์หรืออาวุธเล็กๆอยู่ด้วย ส่วนมุมล่างขวาจะมีเหมือนสติกเกอร์กระต่าย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นกับบี้ก็ได้นะ แล้วมันก็จะเปิดตัวมาด้วยตัวของ Two Time กับ Asher ที่หน้าตาเนี่ยเรียกได้ว่ามีพิรุธสุดๆ ก่อนจะตัดไปยังสมุดเล่มหนึ่งที่มีสัญลักษณ์ของ Roblox พร้อมเขียนคำว่าโรงเรียนคือสิ่งล้ำค่าไว้ด้วยนั่นเองฮะ หน้าแรกก็จะเขียนว่าที่สุดของซูเปอร์สตาร์พร้อมกับหน้าของแอชเชอร์ที่บอกว่านายไม่เท่เลย ถัดมาก็จะเป็นหน้าของ Two Time ที่ดูเหมือนจะไม่พอใจอะไรสักอย่าง และในรูปสุดท้ายจะเป็นเชนและคำว่าเท่กับหล่อเอาไว้ ในหน้าที่สองก็จะเป็นเชน skin เอเลียน เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเรียกว่าเอเลียนนะฮะ ข้างล่างของเขาจะมีสเปกเตอร์ที่เป็นตัวจิบิอยู่ ในหน้าที่สามจะเป็นตัวของมิสเซอร์เคิลแต่ไม่ใช่ฮะ ในจักรวาลนี้จะเป็นตัวของ วัน เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน นั่นเอง และในหน้าสุดท้ายก็จะเขียนไว้ว่ายินดีต้อนรับสู่โรงเรียน Robux มีหน้ายิ้ม ตกแต่งด้วยหัวใจ สายรุ้ง ดอกไม้ และโบฮะ ข้างล่างก็จะเขียนอีกว่ากาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ส่วนในรูปข้างบนก็จะเห็นเป็นเท้าของใครสักคนที่กำลังเดินอยู่ ซึ่งคนนั้นก็คือนูบนั่นเองครับ โดยจุดหมายของเขาในตอนนี้ก็คือโรงเรียน เราจะเห็นคำว่ายินดีต้อนรับ หน้าของ Roblox สีเหลืองๆ และคำด้านข้างกระจกที่เขียนคำว่า ฉันรักโรงเรียน พอนูบได้เดินเข้ามายังในโรงเรียน เราจะเห็นเชดเลสกี้ skin คลาสสิกที่ยืนคุยกับบิลเดอร์แมนอยู่ ซึ่งตัวของนูบก็มองซ้ายทีขวาที เราจะเห็นว่ามีตัวละครมากมายเลยฮะ ก็จะมีตัวละครกางเกงเหลืองที่ถูกแกล้งด้วยกางเกงชมพู อันนี้ผมไม่แน่ใจฮะว่าใคร พี่เอเลี่ยนที่เดินมากับเป็ด พี่เชลเลสกี้ที่ยืนคุยกับเอเลียตและมีครูคิดอยู่ข้างๆครับ ก็จะตัดมายังครูวันเอ็กวันที่เดินมาหมุนตัวอยู่ตรงโถงทางเดิน ก่อนเธอจะเข้าไปในห้อง ซึ่งตรงนี้ก็จะมีนักเรียนอยู่เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะไล่จากทางซ้ายไปขวานะฮะ ก็จะมีเวโรนิก้า เอเลียต นูบ คนที่ใส่หมวกเหลือง แต่ผมไม่แน่ใจครับว่าเขาคือใคร น่าจะเป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด คนที่มีเขาก็น่าจะเป็นเซราเลียน เชลเลสกี้ แท็บ เอเลียน ไรไอ ทูไทม์แอชเชอร์เชนแล้วก็จะมีผมขาวเสื้อแดงแล้วก็จะมีหน้ายิ้มที่เกาะโต๊ะสองคนหลังผมไม่แน่ใจเลยฮะพวกเขาทั้งหมดกำลังนั่งฟังครูอยู่นั่นเองก่อนจะตัดไปยังครูอีกคนนึงซึ่งนั่นก็คือจอห์นโดถ้าเราดูจากรอบๆตัวของเขาแล้วก็เดาได้ทันทีเลยฮะว่าสอนวิชาดาราศาสตร์อย่างแน่นอนและตัดมายังครูอีกคนคนนี้ก็คือครูคิด Skin Pretty Princess ที่สอนเกี่ยวกับชีววิทยาแล้วมันก็จะตัดเข้ามายังหน้าแนะนำตัวละครที่เราคาดเดาได้เลยว่าน่าจะเป็นตัวป่วนคนแรกก็คือแอชเชอร์ภาพจะตัดมายังห้องเรียนอีกครั้งเราจะเห็นนูบที่กำลังอ่านหนังสือวิชาเคมีอยู่เขาก็จะถูกใครบางคนปากระดาษใส่และไม่พอแค่นั้นก็มีเครื่องบินกระดาษลอยเข้ามาที่หน้าเขาด้วยมันก็ทำให้นูบนี่หมดความอดทนทันทีฮะเขารีบหันไปมองข้างหลังเพื่อดูว่าใครเป็นคนทำในซีนนี้เราจะเห็นเอเลียตที่นั่งอยู่กับเขาด้วยสีหน้าของเขาเองก็ดูไม่พอใจเหมือนกันก่อนที่พี่เชเลสกี้จะเข้าเฟรมมาด้วยสีหน้าที่งงๆว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็ได้เฉลยครับว่าเป็นฝีมือของแก๊งตัวป่วนอย่างทูไทม์แอชเชอร์แล้วก็เชนนั่นเองครับพวกนั้นก็เรียกได้ว่าทำสีหน้าเยาะเย้ยแบบสุดๆไปเลยสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ฮะเขาก็หันมาโฟกัสกับการเรียนที่เป็นวิชาที่ครูวันเอ็กวันสอนอยู่ในกระดาษด้านซ้ายสุดเราจะเห็นว่ามันเขียนเอาไว้ว่าห้ามกินอาหารในคลาสเรียนของฉันก็ถือว่าเป็นคำเตือนที่เป็นส่วนสำคัญในฉากต่อไปเลยฮะเพราะว่าตัวของครูคิดที่เกิดเบื่อขึ้นมาเขาก็ก้มลงไปหยิบอมยิ้มขึ้นมาแหมก็เรียกได้ว่ามีสีหน้าที่ร่าเริงมากๆโดยที่ไม่รู้เลยว่ากำลังมีบางอย่างเข้ามาหาตัวเองฮะใช่ฮะพอพี่แกกินเข้าไปก็มีเงาของครูวันเอ็กวันโผล่ขึ้นมาทันทีสีหน้าในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าสวยแล้วซึ่งมันก็ทำให้ครูวันเอ็กวันโกรธมากๆครับมือข้างหนึ่งก็มีมีดออกมาทันทีครูคิดเห็นแบบนั้นก็ตกใจสิครับเขารีบวิ่งออกมาจากตรงนั้นให้ไวที่สุดฉากในตอนนี้มันก็ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงและตัวของครูคิดที่ถูกวันเอ็กวันไล่ระหว่างที่วิ่งก็จะผ่านใครสักคนที่ผมดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ฮะแล้วก็วิ่งผ่านถังขยะบ้างซึ่งตัวทางซ้ายผมไม่แน่ใจครับว่าเป็นใครกับไบไอส์ที่กำลังเดินคุยกันตรงโถงทางเดินตรงล็อกเกอร์เราจะเห็นว่ามีหน้านูบกับหน้าของเชเลสกี้อยู่ด้วยนะฮะและพวกเธอก็จะถูกครูคิดที่วิ่งมาแทรกตรงกลางทำให้พวกเธอนี่งงไปเลยจนกระทั่งครูวันเอ็กวันที่วิ่งตัดเข้ามาพอดีทำเอาพวกเธอปลิวกันไปคนละทิศคนละทางเลยนะฮะแว่นของไบไอนี่คือปลิวออกมาเลยแล้วสีของฉากมันก็ได้กลับมาเป็นแบบเดิมตัวของครูก็ยังคงวิ่งไล่ครูคิดอยู่แบบนั้นก็เลยได้ว่ากัดไม่ปล่อยเลยครับแต่ในห้องนั้นก็มีคนที่นั่งเล่นมือถืออยู่ด้วยนะและเขาก็คือ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด ครับอันนี้ผมอ่านจากคอมเมนต์ของในช่องเลยแล้วครูคิดก็วิ่งเข้ามาในห้องห้องหนึ่งที่ในตอนนี้ฉากมันกลับเป็นสีแดงอีกครั้งแล้วฮะพอมาถึงก็รีบปิดประตูทันทีแต่มันก็ไร้ประโยชน์เพราะครูวันเอ็กวันสามารถพังประตูเข้ามาได้อยู่ดีครูคิดที่เห็นแบบนั้นเขาก็ถอยจนหลังนี่ไปติดกับกำแพงเลยครับเรียกได้ว่าหนียังไงก็หนีไม่พ้นครูวันเอ็กวันที่ถืออมยิ้มไว้ในมือเธอก็โมโหมากๆเลยครับก่อนที่เธอจะคว้างอมยิ้มใส่ครูคิดจนมันแตกเป็นเสี่ยงๆจากนั้นเธอก็เอามีดที่อยู่ในมือยกขึ้นมาตัวของครูคิดที่มองทุกอย่างอยู่นั้นก็อึ้งก่อนที่มีดเล่มนั้นจะปักเข้าที่หัวของเขาแบบเต็มๆจนน้ำแดงนี่กระจายไปทั่วเลยครับและเขาก็ถูกทุบแล้วทุบเล่าส่วนในที่สุดก็ไม่รอดฮะศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด ที่บังเอิญเดินตามมาพอดีก็ได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างครับครูก็เอามีดแทงไปที่หัวแล้วก็ยกร่างของครูคิดขึ้นมาเรียกได้ว่าเลือดสาดเต็มไปหมดหลังจากที่ครูวันเอ็กวันจัดการกับครูคิดเสร็จเธอก็รู้สึกเหมือนมีใครอยู่หน้าห้องส่วนตัวของ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด ก็ร้องไห้จนตัวสั่นเลยฮะแต่ก็พยายามจะอยู่แบบเงียบๆก่อนที่จะมีภาพวาดหน้ากระดาษของสเปกเตอร์จิบี ที่เราเห็นก่อนหน้าโผล่มาอีกครั้งโดยมันจะเขียนว่า Spectre มีอยู่จริง แถมวาดได้แบบน่ารักสุดๆไปเลยฮะ ข้างๆก็ยังเขียนว่ามากับฉันสิโอ้โห ผมนี่โคตรไม่ไว้ใจ แถมรอบๆมันก็มีหัวใจที่มีสัญลักษณ์ของ Spawn อยู่ด้วย และมันก็ถูกคั่นด้วยหน้าของ Two Time ฮะ แต่มันกลับเขียนว่า Time เฉยๆซะอย่างนั้น แถมข้างๆยังมีรูปของเขาที่มีหูแมวกับหางแมวด้วย แหมน่ารักสุดๆไปเลย ภาพก็จะตัดกลับมาที่ครูทั้งสามที่กำลังเดินอยู่ในโถงทางเดิน ก่อนที่มันจะซูมไปหาครูวันเอ็กวันก่อน แล้วก็ซูมไปหาครูจอห์นโด ที่เขามีสีหน้าสนใจมากๆ และครูพิตตี้พินเซตที่ตอนนี้ยิ้มทักทายได้น่ารักแบบสุดๆ พวกเขาทั้งสามก็ตรงไปยังสนามบอลที่ในตอนนี้มีนักเรียนอยู่กันเต็มไปหมดเลยฮะ ตัวของนูบที่ค่อยๆโดดลงบันไดมาพร้อมกับหนังสือหลายๆเล่มก็เรียกได้ว่าแขนสั่นไปหมด แล้วความซวยมันก็ได้เกิดขึ้นฮะ เพราะเขาดันไปสะดุดล้ม แถมยังได้แผลที่เข่ามาด้วย ในขณะที่เขากำลังนั่งดูแผลอยู่ ก็ได้มีมือหนึ่งยื่นเข้ามา ใช่ฮะคนคนนั้นก็คือเอเลียตนั่นเอง แอบ ship หรือเปล่าเนี่ย ซึ่งหลังจากนั้นภาพก็จะตัดมายังแอชเชอร์กับทูไทม์ที่นอนตากแดดกันแบบสบายใจมากๆ ข้างๆก็ยังมีเจ้ากับบี้มานอนตากแดดด้วยเหมือนกันนะ และข้างหลังก็จะมีสแลชเชอร์ที่เล่นน้ำโต้คลื่นด้วยเป็ดอยู่ด้วยนะฮะ ตัวของเชนก็จะมาเล่นเบสบอลกับเอเลียตและตัวของเชดเลสกี้ที่ยืนกินกุ้งเทมปุระแบบสบายใจเฉิบ ข้างหลังเขาก็จะมีเพื่อนที่ยืนจับกลุ่มคุยกัน กับวิ่งเล่นฉีดน้ำกัน ซึ่งสี่คนนี้ผมไม่แน่ใจฮะว่าคือใคร เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะ แต่แล้วกุ้งในมือของเขา มันก็ได้หลุดมือออกไปซะงั้น พี่แกนี่ร้องไห้โฮเลย ก็จะมีสาวหัวปลาหมึกโผล่มา แล้วก็ฉีดน้ำใส่จอเรา มันก็จะเป็นการสลับฉากไปฮะ จะกลับมาที่ตัวของเอลเลียตกับนูบที่ตอนนี้ตานี่เป็นประกายมากๆเลยครับ เพราะตัวของเอลเลียตจะพาเขามายังคาเฟ่ ในคาเฟ่ตอนนี้จะมีแท็บกับคนที่เป็น skin มังกร ซึ่งคนนี้ผมก็ไม่แน่ใจฮะว่าคือใคร เพราะลองไปเทียบดูแล้วไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ ส่วนคนนี้ที่หันหน้าไปคุยกับสาว maid มีความคล้ายกับอามาร่า ซึ่งก็ไม่แน่ใจฮะว่าใช่หรือเปล่า ส่วนยูโนเอียและ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด ที่มีสีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะเพิ่งเห็นครูคิดตายมาฮะ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้รับเครื่องดื่ม ก็เลยเดินออกไปกัน ตัวของเธอก็บอกว่าขอบคุณที่มาอุดหนุนนะ ขอให้มีวันที่ดี ส่วนเอลเลียตก็บอกกลับไปว่าขอบคุณสำหรับมิลเชคด้วย และภาพก็จะตัดมาที่ใครบางคนที่กดปุ่มสีแดง ที่ข้างล่างมันเขียนว่ามื้อกลางวัน เอลเลียตกับนูบก็มานั่งคุยกันที่โต๊ะพร้อมกับมิลเชคของพวกเขา มันก็ดูสงบสุขดีใช่ไหมล่ะฮะ จนกระทั่งเก้าอี้ของนูบมันก็กระเด้งออกมาจนตัวของเขานี่ปลิวไปเลย ใช่ฮะ ต้นเหตุมันก็คือสามตัวป่วนนั่นแหละฮะ ที่พากันหัวเราะแบบสะใจสุดๆ ถ้าเราสังเกตมือของเชน ก็จะพบว่าเขานี่แหละฮะ คือคนที่กดปุ่ม ก่อนที่ภาพมันจะตัดไป เราจะได้เห็นนูบที่ลอยตัวอยู่ ก็จะตกลงมาฮะ ซึ่งมันก็จะมีภาพมาคั่น เป็นทูไทม์ที่กางแขน ข้างหลังของเขามีประตูห้องของสเปกเตอร์โผล่มาให้เราเห็นอีกครับ ตรงข้างล่างก็จะมีตัวของนูบที่นั่งกอดขาร้องไห้ด้วยนะ แต่ว่าอยู่ๆประตูบานนั้นมันก็เปิดออกทำให้เราเห็นใครบางคนที่ดูลึกลับและอันตรายมากๆ ก่อนมันจะเปลี่ยนเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนว่า Mystery Book แต่ถ้าว่าในซีนนี้หน้าของ Two Time ที่มาข้างๆ มันจะเปลี่ยนไปเป็นหน้าของอาเบะซะอย่างนั้นครับ อะไรกันครับเนี่ยตัดกลับมาที่ข้างหลังฮะ ตัวของเชนส์ได้หยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมา ด้วยความสงสัยฮะ ในหน้านั้นมันจะเขียนว่าสเปกเตอร์ฝันร้ายแห่งการบั๊กสายพันธุ์ไม่ทราบ แต่คำข้างล่างผมอ่านไม่ออก และประโยคที่บอกว่าหลับตาลงสิแล้วคุณจะเห็นมัน ในซีนนี้ จากตอนแรกที่ตงทูทามมายืนข้างๆ ตอนนี้มันก็ได้เปลี่ยนมาเป็นแอชเชอร์แล้ว ข้างล่างนั้นก็จะมีกระดาษวาดรูปสเปกเตอร์ไว้ พร้อมคำว่าไม่กลัวหรือ พร้อมกับตัวของครูวันเอ็กวันกับครูคิดที่วิ่งมาพร้อมลูกอมฮะ ส่วนในฉากหลัง ตอนนี้มันได้เป็นสัญลักษณ์ของอะไรบางอย่าง ที่ดูคล้ายกับลูกตา คล้ายกับหน้าปกหนังสือที่เชนหยิบขึ้นมา และตัวตนของมันก็ได้ออกมา หลังจากที่เชนเห็นแบบนั้น เขาก็รีบวิ่งออกมาทันทีฮะ ในตอนนี้เด็กทั้งโรงเรียนก็รีบมารวมตัวกันแถมยังมีสีหน้าตื่นกลัวกันแบบสุดๆ แล้วก็ยังมีเงาของสเปกเตอร์ที่ยืนอยู่หน้าพวกเขา และความน่ากลัวของเขาก็แสดงให้ทุกคนเห็นก็จะจบไปฮะ แต่กลับมาที่หนูที่ตอนนี้เขาลอยตกลงมายังถังรีไซเคิลหนังสือขนาดใหญ่ พอตั้งสติได้ เขาก็เดินออกมาพร้อมปัดเนื้อปัดตัวไปด้วย สีหน้าตอนนี้บอกได้ถึงความหดหู่ใจของเขามากๆ ที่ถูกพวกนั้นแกล้งฮะ หนูเดินไปตามทางจนกระทั่งเขาไปพบกับตัวของจอห์นโดเข้า หนูก็รีบมองหน้าทันที ก็จะพบว่าครูมีสีหน้าไม่พอใจสุดๆ พร้อมกับโชว์ใบคะแนนที่เขียนว่า F ที่เขาได้ หนูก็ช็อกไปแบบสุดขีดเลยฮะ ก็จะรีบวิ่งหนีครูไป ในตอนนี้ฉากมันก็ได้กลายมาเป็นสีแดงอีกครั้ง เขาวิ่งผ่านต้นคริสต์มาสบ้าง พุ่มไม้ที่มีแมวดำซ่อนตัวอยู่ จนเขาวิ่งผ่านไปจุดหนึ่งแล้วจะเห็นตาของใครบางคนที่แอบอยู่ในพุ่มไม้ ใช่ฮะนั่นก็คือนูบ แล้วเขาก็รีบวิ่งหนีออกไปอีกทางทันทีก่อนที่เขาจะได้เผชิญหน้ากับครูอีกคนหนึ่งก็คือวันเอ็กวันเธอมาพร้อมโชว์ผลคะแนนของเขา ที่เรียกได้ว่าออกมาห่วยไม่แพ้กันเลย มันทำให้เธอโมโหมาก จนเอาแขนไปฟาดที่ล็อกเกอร์จนพัง นูบเห็นแบบนั้นก็รีบเดินถอยหลังทันที ครูก็เอามีดมาจ่อที่ตัวของเขาเรื่อยๆ และนูบก็ตัดสินใจวิ่งฝ่าออกไปครับ ในตอนนี้ซีก็ได้กลับมาเป็นปกติ นูบที่พยายามวิ่งอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ได้ไปชนกับพิตตี้ปรินเซสที่ถือดอกไม้มาด้วยทำให้กระถางนั้นตกลงมาที่พื้นทันที โอ้โห อะไรมันจะซวยขนาดนั้น ครูพรินเซสก็อึ้งๆ นูบก็พยายามบอกขอโทษเธอ แต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ผลฮะ เพราะในตอนนี้เธอโกรธแบบสุดๆ และในฉากมันก็จะกลับมาเป็นสีแดงอีกครั้ง เขารีบวิ่งหนีแบบสุดชีวิต เพราะในตอนนี้ครูทั้งสามกำลังไล่ล่าเขาอย่างบ้าคลั่ง จนเขาได้ไปแอบอยู่ในที่ที่หนึ่งที่ตอนนี้ครูวันเอ็กวันกำลังพยายามตามหาเขาอยู่ แต่ความซวยก็ไม่ได้มีแค่นี้ฮะ เพราะนูบดันไปเตะถังขยะล้ม มันทำให้ครูได้ยินเสียง และขว้างมีดออกไปทันที นูบนี่ลงไปทรุดกับพื้นเลยฮะ ในตอนที่ครูกับนูบได้มาเผชิญหน้ากันอีกครั้ง เธอยกมีดขึ้นและฉับลงมา แต่ฉากก็ได้มืดไป เพราะว่ามันมีคนคนหนึ่งที่เข้ามาห้ามไว้ได้ทันเวลาพอดี นั่นคือเอลเลียตนั่นเองฮะ ที่ผมชอบก็คือ ตรงหมวกของเขามันจะเขียนคำว่าหยุดเอาไว้ด้วย เอลเลียตที่เข้ามากันเอาไว้ ก็รีบบอกให้นูบหนีไป พอเห็นแบบนั้น นูบก็รีบลุกขึ้นวิ่งทันที จนเขาวิ่งผ่านห้องหนึ่งที่พอมองเข้าไปแล้ว ก็เห็นร่างของครูคิดที่เรียกได้ว่าเละแบบสุดๆครับ แถมไม่ไกลจากตัวเขาก็มีกระดาษคนหายตัวไปที่ชื่อว่าหกหกหกอีกด้วย นูบที่เห็นแบบนั้นก็ช็อกเลยสิฮะ พอเขาหันไปข้างหลังก็พบว่ามันมีห้องที่ติดคำว่าทางออกเอาไว้ ท่านเพื่อนสังเกตดูดีๆ มันก็จะคุ้นๆใช่ไหมล่ะฮะ ด้วยความที่ไม่มีสติ ตื่นตระหนก นูบรีบพุ่งเข้าไปในห้องนั้นทันที ตัวของวันเอ็กวันที่วิ่งตามมาก็พยายามห้าม แต่ไม่ทันแล้วนี่สิ ทันทีที่เข้าไป จากปกติที่เราเห็นกันมาตลอด จะเป็นภาพโทนสีซีดๆกับแดงใช่ไหมล่ะฮะ แต่ถ้าว่าอันนี้มันกลับมีสีสันสดใสแบบสุดๆ จากตัวกระดาษกลายมาเป็นตัวคนซะอย่างนั้น และนูบที่เข้ามาได้ เขาก็หอบหายใจสุดๆ จนมองไปข้างหน้า ได้พบใครสักคนที่ใส่ชุดขาว กางเกงร่มสีชมพูอยู่ ตอนแรกเขาหันมามองนูบด้วยความเป็นมิตร ก็จะเปลี่ยนกลายเป็นฝันร้ายของนูบไปตลอดกาลใช่ครับนั่นก็คือสเปกเตอร์ เขาขว้างเคียวใส่นูบอย่างรวดเร็ว แต่โชคดีที่นูบสามารถหลบได้พอเห็นว่ารอดไปได้ สเปกเตอร์ก็กระโดดพร้อมถือแส้ในมือฟาดเข้าไปที่นูบแบบเต็มๆจนตัวของเขากระเด็นไปเลยฮะ หน้าของเขาเต็มไปด้วยเลือด แล้วมันก็ปล่อยพลังออกมาอีกครั้ง นูบที่เห็นก็รีบหนีสิฮะ การไล่ล่าของสเปกเตอร์ก็เริ่มขึ้น มันสามารถออกมาจากห้องที่ถูกคุมขังไว้ได้ โรงเรียนจากตอนแรกที่เป็นตัวละครกระดาษ ก็เปลี่ยนกลายมาเป็นโลกจริงๆครับ โดยครูทั้งสามคนที่เห็นแบบนั้นก็ผวาทันที แล้วก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นคน รวมถึงนักเรียนคนอื่นๆก็ด้วย ส่วนนูบในตอนนี้ พยายามจะเอาชีวิตรอด ไม่ว่าเขาจะหนีไปทางไหน ก็เห็นแต่ลูกตาที่อยู่รอบตัวเต็มไปหมด สเปกเตอร์ก็พุ่งเข้ามาโจมตีเขาไม่หยุดเลย ไปทางนั้นมีประตูที่เขียนคำว่าอิสระเอาไว้ นูบพุ่งเข้าไปทันที แต่มันกลับเปิดไม่ออกฮะ เขาดึงจนลูกบิดประตูนี่หลุดออกติดมือมาด้วย แต่เมื่อหันหลังกลับไป สเปกเตอร์ก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาเขา และจัดการลงมือทันทีฮะ สภาพของโถงทางเดินในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเละแบบสุดๆครับ หลังจากที่สเปกเตอร์หลุดออกมาได้ แต่ทุกคนในที่นี้ก็กลับมาเป็นตัวกระดาษกันหมดแล้วนะฮะ พี่เชดเลสกี้ก็ช่วยพยุงเอเลียตออกมา ตัดภาพกลับไปที่ทุกคนที่ยืนมองบางอย่างด้วยสีหน้าที่อึ้งแบบสุดๆ และเอเลียตก็รีบเดินเข้ามาดูทันทีฮะ ก็จะพบว่านูบเพื่อนของเขาเรียกได้ว่าเละแบบสุดๆไปเลยครับ หลังจากนั้นก็จะตัดภาพไปที่แก๊งตัวป่วน ที่ดึงคำว่าทางออกออกไป ก็จะเห็นว่าห้องที่นูบเปิดเข้าไปนั้นมันคือห้องของสเปกเตอร์นั่นเอง ตัวของครูทั้งสามคนที่เห็นแบบนั้นก็พูดทันทีฮะว่านี่พวกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย ส่วนครูอีกสองคนก็โกรธจัดเลยฮะ ในตอนจบก็จะมีหน้ากระดาษที่เป็นตัวของครู วัน เอ็กซ์ วัน ที่เป็นตัวจีบีอยู่ด้วยฮะ ก็จะเป็นหน้าที่แบบเห็นกันก่อนหน้านั้นเลย ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นครูทั้งสามพร้อมกับคำว่าจบ แต่ที่แปลกก็คือมันกลับมีเครื่องหมายคำถามด้วย แปลว่าน่าจะมีอีกอย่างแน่นอนครับ ซึ่ง Basic in Behavior Forsaken เอ ยู ก็ได้จบเอาไว้เท่านี้ฮะ ก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีแทบจะเหมือนกับตัวของต้นฉบับเลย ผมนี่ดูไปก็ทำเอาขนลุกในหลายฉากเลยครับ แล้วเพื่อนๆล่ะฮะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะ ตัวละครไหนที่ผมตกหล่นไป เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะว่าคือใครบ้าง เพราะบางทีมันก็ดูยากจริงๆฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ